โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องลุงลีเกมมิ่งเกมเฮ้ยไม่ใช่สิลุงลี Gaming Channel นะครับผม วันนี้ลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นมีชื่อว่าดีวาตัวแม่
ว้าว
โอเค วิธีการนะครับไปที่หน้าแรกนะครับผมเลือก Overview หลังจากนั้นนี่ครับเห็นไหมมันจะอยู่ด้านขวานะครับผมดีวาตัวแม่คลิกเลยโอเค คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าไอกิจกรรมดีวาตัวแม่เนี่ยจุดขายของมันคืออะไร เอาง่ายๆคือเป็นกิจกรรมที่เราสามารถที่จะได้ skin Senna สีทองนะครับ
We're wide awake now, our eyes are wide open. We're running this world, we're keeping it turning. We're living like giants, yeah, giants. We're bigger than giants, we're giants. Oh.
ซึ่งณตอนนี้ skin Senna สีทองไม่มีให้เราจับจองนะ ก็สามารถมาจับจองได้นะตอนนี้โดยมาเล่นกิจกรรมนี้นะครับผม คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าข้อมูลอีเวนต์เป็นยังไง ข้อมูลอีเวนต์นะครับ เวลาอีเวนต์เริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 19 ถึง 25 ตุลาคม 2563 นะครับผม ซึ่งกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็น pattern เดิมๆเกี่ยวกับเรื่องของการไล่ล่าหาแฮกเกอร์ ซึ่งถ้าใครยังไม่เคยเล่นกิจกรรมแบบนี้ลุงเคยเล่นเอาไว้แล้วนะครับ ดูด้านขวามุมขวาเลย ตอนนั้นน่าจะเป็นกิจกรรมชื่อว่าไล่ล่าแม่มดนะครับผม ซึ่งลุงก็เคยลองไว้แล้วล่ะ อยู่ทางมุมขวา pattern เดียวกันเป๊ะ แต่เพียงแต่เปลี่ยนของรางวัล เปลี่ยนชื่อกิจกรรมนะครับ แต่หลักการหรือ concept หรือวิธีการเหมือนกันหมดเลย ก็คือเอาง่ายๆก็คือสุ่มครั้งละ 179 นะครับผมจับแฮกเกอร์ แฮกเกอร์ก็จะอยู่ใน 1-9 ถ้าเราเจอแฮกเกอร์เราก็จะได้เลยครับ แฮกเกอร์ก็คือ Senna เนาะ ถ้าเราจับแฮกเกอร์หรือจับ Senna ได้สุ่มได้อะเราก็จะได้ skin
ทรูดาเมจ Senna Prestige Edition
หรือถ้าใครมี skin นี้แล้วก็จะได้ orb ไปแทน 15 orb นะครับ เป็น World Orb นะครับผม โอเค คราวนี้กิจกรรมพวกเนี้ยมันก็จะมีการลบด้วยนะ เนี่ยเห็นไหม เราสามารถลบช่องออกโดยใช้ RP คือเดิมมี 9 ช่องใช่ไหมเราก็ลบออกไปเลย ถ้าสมมติเราอยากจะสุ่มให้มันโอกาสได้เยอะหน่อย เราก็ลบไปเลย 1 ช่องแรกอ่ะเสีย 299 RP ช่องที่ 2 มันก็จะเพิ่มขึ้นนะเป็น 399 RP คือมันก็จะอัตราก้าวหน้านะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆจนครบช่องอ่ะ เอาง่ายๆถ้าเราลบหมดอ่ะก็น่าจะเสียประมาณ 6-7 พัน RP นะครับผม แล้วก็การสุ่มแต่ละครั้งอ่ะเราก็มีโอกาสที่จะได้รับแต้มนะ3ถึง10นะครับ3ถึง10 ซึ่งแต้มเนี่ยเอาไปทำอะไร แต้มที่เราได้มาเนี่ยจะเอาไปสามารถแลกของได้นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราสุ่มไปแล้วสักพักหนึ่งเราได้แต้มเนี่ยมันก็จะปรากฏแต้มตรงนี้แล้วเราก็มาเลือกว่าเอาแต้มมาแลกของอะไรนะครับ ถ้าเราอยากได้ skin ทองเนี่ยมันใช้แต้มตั้ง 255 ซึ่งลุงว่าเยอะมากอ่ะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าสมมุติใครได้ 36 แต้ม แล้วยังไม่มียาโซโอ True Damage ยาโซหรือ True Damage อาคาริหรือ True Damage Senna เราเลือกเลย แล้วเราจะได้แชมเปี้ยนของมันด้วย อันนี้คือข้อดีของกิจกรรมนะ กิจกรรมพวกแบบเนี้ยในการเลือก skin จะแถมแชมเปี้ยนด้วยในกรณีที่เราไม่มีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการไล่ล่าโทเค็นซึ่งดูดิใช้ 8 แต้มได้100โทเค็นเลยนะ เอาง่ายๆถ้าสมมุติว่าเรามีสักประมาณ 80 แต้ม เราก็ได้ประมาณ 1,000 โทเค็นแล้วนะ ก็ 160 แต้มได้ 2,000 โทเค็น 2,000 โทเค็นก็เอาไปแลกเซตสีทองได้นะครับผมก็แลกเนี้ยปะ ตรงนี้มันมีอยู่ทั้งหมด6ให้9ช่องนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9ในก็9ช่องเนี่ยเรามีโอกาสสุ่มได้3 อบเวอร์เวอร์ออฟ3อัน หรือได้เวอร์แกบแบ็ก1อัน หรือโชคดีได้
True Damage Senna Prestige Edition
ตัวเนี้ยมีโอกาสภายในเนี่ยแล้วแต่ดวงเลยอ่ะคราวนี้เราต้องเริ่มไล่ล่านะครับลุงคิดว่าลุงจะสุ่มแค่9ช่องก็พอเนาะ9ครั้งพอละเพราะว่าเรามาดูด้วยว่าดวง9ครั้งเนี่ยมันจะได้ไม่ได้นะครับผมโอเคลุงคลิกเลยนะเริ่มไล่ล่า ปึ้งคราวนี้เห็นไหม เราก็มาลุ้นกันว่าจะเอา ก็มาลุ้นว่าเอ้ยมันอยู่ตรงไหนนะ Senna อยู่ตรงไหนนะ แล้วนี่ไงถ้าใครอยากจะลบช่องพวกนี้ออกก็ใช้ RP ลุงไม่ลบแล้วกันนะลุง เสี่ยงดวงไปเลยลุ้นๆกันไปเลย ลุงคิดว่า Senna ต้องอยู่ตรงนี้นะครั้งที่หนึ่งนะ ยิงครั้งที่หนึ่งลุย ไม่ต้องแสดงอีกครับยืนยันมาดูซิว่าครั้งแรกลุงจะแจ็คพอตเลยปะเนี่ยถ้าแจ็คพอตนี่โคตรจะดวงดีเลยนะครับนี่ FC โอ้ยแต่อย่างน้อยลุงได้7แต้มนะครั้งแรกลุงได้7แต้ม เอาแต่มันไม่ได้บอกนะว่าอยู่ไหน โอเคครั้งที่สองลุงคิดว่าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ ยิงครั้งที่สองดูสิ ได้5แต้ม แต่มันไม่เห็น Senna ว่ะ โอ้ย2ครั้งไปแล้วได้7กับ5ปุ๊บก็ไม่ออกแกบแบ็กก็ไม่ออก Senna นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยเนี่ย มาครั้งที่3ได้7แต้มอีกแล้ว ครั้งที่4โอ้ย ได้6แต้ม นี่มันโผล่ตรงนี้นะ มันโผล่ตรงนี้นะ เรียกว่ามันต้องอยู่ตรงนี้นะครั้งที่5โอ้ มันอยู่ไหนวะเนี่ยครั้งที่6โอ้อยู่ข้างบน มันอยู่บนครั้งที่7โอ้ย7ครั้งแล้วยังไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะได้แต่แต้ม ไปเดี๋ยวดูประวัติได้ไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 ครั้งแล้วเหลืออีก2ครั้ง กิจกรรมนี้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
ยากมากๆเลย เมื่อกี้นี้โผล่นี้ โอ้อยู่นี้ มันก็เนี่ยมันจะมาตรงนี้บ้าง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 เนี่ย แล้วครั้งต่อไปมันจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยครั้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับกิจกรรมนี้ของลุง ลุงขอวัดดวงที่ตรงนี้นะกันนะครับโอ้ยมาลุ้นกันมาครั้งสุดท้ายต้องแจ็คพอตสิ ได้สัก orb ก็ยังดีได้สัก แก็บแบ็กก็ได้นะขอแก็บแบ็กยิ่งดีใหญ่ Senna นี่ลุงไม่หวังละเพราะมันยากมันยากมาก ขอพลังขอพลังเลยดวงมาดวงจงมาดวงจงมาเพียง สรุป9 ครั้งลุงได้ทั้งหมดมา55แต้ม55แต้ม9ครั้ง9ครั้ง55แต้ม9ครั้งมันเท่ากับ9คูณ179เท่ากับ1,611ดังนั้นลุง ขอแลกนี่ละกัน True Damage Senna เพราะ Senna ลุงยังไม่มีไปดูดิว่า Senna ลุงยังไม่มีใช่ปะ จะได้แชมเปี้ยนด้วยอย่างน้อยก็ นี่ Senna ลุงยังไม่มีเห็นไหม โอเค อย่างน้อยก็ได้ทั้ง skin แล้วก็แชมเปี้ยนด้วย แลกเลยใช้แต้มแลกของอย่าลืมแลกกันนะ อย่างน้อยก็ได้ True Damage ตัวนี้มาแล้วกัน ใช้36เพื่อรับยืนยัน โอเค คราวนี้เหลือ19แต้ม19แต้มเอาไปทำอะไรดีนะ19แต้มโทเค็นดีกว่า เอ๊ะแป๊บหนึ่ง19แต้มลุงแลกโทเค็น100อัน พอดีเอาโทเค็นไปลุงอยากได้โทเค็นไปแลกไอ้นี่ด้วยแหละพวก ปอบ แล้วก็เหลืออยู่11ลุงแลกอบ2ลูกแล้วกันเอานี้เหลือแต้มเดียวแต้มเดียวแลกอะไรได้บ้างอุ้ยแต้มเดียวแลกอะไรไม่ได้เลยอะไม่เป็นไรยอม เสียไปแล้วกันแต้มหนึ่ง เพราะแต้มหนึ่งแลกอะไรไม่ได้ก็ไม่เป็นไรมา วันนี้เรามาลุ้นกันดีกว่าว่า นี่ไง skin เห็นไหมได้ละ นี่นะได้ True Damage แถมได้แชมเปี้ยนเลยนะ ดูดิถ้าเรามาดูร้านค้าเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ลุงมาแชมเปี้ยนอ่ะมันจะมีเห็นไหมอันนี้ไม่มีแล้ว Senna แสดงว่าลุงได้แชมเปี้ยนมาด้วยนะครับผมโอเคนะมาเปิดอบ2อันโอ้ยมาลุ้น2อันสิโอ้ยลุงดูสิว่าจะได้ skin ดีๆกับเขาไหมเนี่ย ลุย
Ooh.
โอเคนะ ยังได้ skin ระดับ epic มาอันนึง อันที่สอง ขอ gem ได้ไหมเนี่ย gem ได้ไหมเนี่ย นี่ลุงมีแล้วอะสรุปกิจกรรมนี้นะครับผม กิจกรรมชื่ออะไรนะ ดีว่าตัวแม่ ลุงใช้ไปลุงสุ่มไป 9 ครั้งนะครับ สุ่มไป 9 ครั้ง ใช้ทั้งหมด 1,611 RP ได้ True Damage Senna มา ซึ่งตัวนี้ก็ 1,350 RP นะครับผม ก็สรุปว่ากิจกรรมนี้ลุงเกลือครับผม กิจกรรมนี้ลุงเกลือครับผม กิจกรรมนี้ลุงเกลือครับผม ถึงแม้ว่าลุงจะได้โทเก้นมา100 อันกับโอบมาเปิดเล่น 2 อัน เปิดแล้วก็เปิดมาก็ยังเกลือนะครับ ก็ ไม่เป็นไรครับเพื่อ FC ลุงลีลุงมาเล่นกิจกรรมนี้ให้ดูกันนะครับ กิจกรรมดีว่าตัวแม่ ถ้ายังไงก็ถ้าใครชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดกิจกรรมใหม่ๆที่ในอนาคตนะครับผมยังไงก็ลุงไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชมบ๊ายบายครับผม